ความหักหมักเริ่มสนด้วยความหูซึกเนี่ยจบลงด้วยเหตุผลความลำบากเป็นมหาัยซีบิดหาเฮาเฮียนจบมหาัยนี่ก็สิมีความหูเนี่ยมิซาทิตโตมาปรับรุงใส่ไั้ โอกาสมีใบให้คนคัดไปหมดแล้วมีใบใหายไภ้กบมาอยากมีสุขภาพจิตที่ดีก็เรืเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่นขาวดื้อมันสร้างขืนโดยคนที่เกลียดเนี่ยทรงต่อ คนที่ยวโบมีสมองถืกเสืออ้อโดยคนหูเบาเบาแลลกกับไปคนเห่ามีสองปองลาเพล็ดีแต่ถือลาับโบเฮทายังนางลาแต่คนอื่นเบาแหลกกันนี้ไปไปโบเมนนี้ไปกาดูนะ จะแน่หนะพอกูหูว่านี่ปัญหาหรือว่ากูหน้าตาดีพอได้กันนี้ไปไปความในใจบางทีมันมีร้ายเกินจะอธิบายออกมาเป็นความเบาเลยเลือกที่จะเงียบดีกว่ามาแล้วกับไปปากบอกมาบอกแค่ แต่ในใจสาบแสงแต้มึงเจอคือกูขอแดวกลับปไปเก็บคำเบกคนอื่นมาคิดก็เมือนเท่ากินยาผิดที่เท่าปรุงเอง่อแดดกลับปไปคนสดาดมกแกงโตเป็นคนง,งูเดะนางเมิงคนง,งูวัดสดาด่อแด้กลับป้าย คนที่ตายไปแล้วก็ยังผืเมินทะนับภาษยายังคนที่มีลมหายใจคือเฮ <adults> าบอไดเกิดมาเป็นดูกเศรษฐีซีบิดท,ทีมี่ก็ต้องดินล้น แต่ต่อไปตอนยังหน่อยเก็ดให้เฮ้าใสเกิดผิดฝั่งใจความอ้างวางเก็ดให้เฮ้าวางหัวใจจิดที เอาไดับปังคืาอนี้ห่อท่อแท้จนน้ำตาไหลก็ดูขึ้นมากตาดำตาละสู่ต่อไปขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่สู่ต่อไปน้ำกัน ที่วิดีโอนี้ก็ขอขอบใจทุกคนเนาะที่เขามารับศพสองบาร์อดนะครับขอขอบใจทีมงานทุกคนเนาะที่อยู่น้ำกันก็คือเก่าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะหรือว่าคอมเมนต์มาหลายต่อวิดีโอนี้เนาะอัน,นอดใออดนที่บ่ถืกก็ถูกใจกันนะครับก็อภัยทางพี่น้องที่วิดีโอนี้ก็จบเพียงซัมนียเนาะพี่น้องกั 小白，小白兵。